สวัสดีค่ะยายรินอินดี้เมียฝรั่งเล่าเรื่องทักทายทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะคะค่ะคลิปวังใดนั่นก็ยาวๆพี่น้องจ๋าค่ะ <laughs> สำหรับอ่าผู้เฮ็ดงานบ้านเปิดฟังไปเนาะค่ะเนาะ อ่ารับชมรับฟังติดตามชีวิตรักในต่างแดนของยายรินนะคะค่ะขาดตกบกพร่องแนวใดยายรินกราบขอโทษขออภัยทุกๆท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะค่ะเรื่องที่เว้านี่ก็เป็นเรื่องจริงหมดนั่นล่ะพี่น้องยายรินตั๋วบ่เป็นดอก <laughs> ลูกพ่อนี่ตั๋วบ่เป็น <laughs> บาดนี้สิมาเข้าเรื่อง ตอบคอมเมนต์เนาะวังหันเว้าบ่ไหว <laughs> มันหลายโพด อ่า มีคอมเมนต์พี่ๆท่านหนึ่งแล้วว่ายายรินไปอยู่เมืองนอกโดนนั่นอันคือบ่หาแฟนให้หมู่ข่อยเนี่ยบ่หาแฟนให้หมู่เนี่ยหรืออันไม่เรียนแอร์นั่นเออหรือว่าสั้นนั่นกับพ่อใหญ่อ้วนนั่นเออคือบ่ติดต่อมาให้ เอฟ ซี เนี่ย เอฟ ซี โสดอยู่กับหลายคนเด้ว่าซั่น ค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาสิมาแบ่งปันกันแต่ว่าก่อนที่พี่ๆเพื่อนๆสิลงคอมเมนต์ให้ยายรินได้อ่านนี่ฟังคลิปนี้ให้จบก่อนเนาะค่ะเนาะฟังให้จบแล้วบัดนี้พี่ๆเพื่อนๆสิมีความคิดเห็นแบบใดก็จังค่อยมาลงในคอมเมนต์อ่าแบ่งปันประสบการณ์ความรู้สึกซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะยายรินก็สิเว้าในฐานะที่ยายรินเคยเฮ็ดจุดนี้มาก่อนนะคะค่ะ อ่าโดยธรรมชาติของฝรั่งนี่พี่น้องจ๋าถ้าสมมติว่าเพิ่นเพิ่นมักยายรินแม่นบ่เออ มักคักนี่บ่ได้อีนี่เป็นเมียเออบ่ได้เป็นผู้สาวญาติพี่น้องเจ้ามีบ่หมู่พวกเจ้ามีบ่แบบเจ้านี่ติดต่อให้ผมแหน่อืมบางฝรั่งบางคนสิเป็นจังซี่เด้พี่น้องแต่ฝรั่งส่วนใหญ่จะไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะยายรินบ่สามารถที่สิแนะนำมิเลียนแอร์ เออ หลานสาวยายรินกับกะ กะโสดเด้พี่น้องค่ะนั่งเปิดร้านเสริมสวยอยู่ภูเก็ตพุ่นน่ะเออเราก็โสดเด้หลานสาวแท้ๆของยายรินเนี่ยอ่ะถ้ามิเลียนแอร์เราเว้าว่า ฉัน ฉันอยากมีแฟนเป็นคนไทยโน่นนี่นั่นถ้าเขาเสนอมา ยายรินสิสามารถเว้าได้นะคะว่าอืมเธอสิรังเกียจบ่ล่ะหลานสาวฉันหมู่ฉันเออหรือว่า เอฟ ซี นี่แต่ว่าเพิ่นบ่รู้เด้ว่ายายรินเป็นยูทูบเบอร์ยายรินสิบ่ค่อยเว้าเรื่องราวเจ้าของให้ผู้ชายฟังเด้พี่น้องนอกจากผู้ชายคนนั้น จะจริงจังกับยายรินจริงๆยายรินถึงสิเว้าชีวิตส่วนตัวว่าฉันไปจังใดมาจังใดอาชีพอิสระของฉันอ่าที่นอกเหนือจากงานประจำ อ่า hobby ของฉันคือหยังแน่เนี่ยยายรินจังสิเว้าเด้พี่น้องค่ะยายรินสิบ่ได้เว้าเชิงลึกเรื่องเรื่องเจ้าของเด้เออแต่ว่าสิขอรู้เรื่องของผู้ชายมากกว่านะคะถ้าผู้ชายรักเราสนใจเราเนี่ยเขาอยากจะรู้รายละเอียดเราในทุกๆเรื่องนั่นแหละเจ้าจังค่อยเว้าค่ะบาดนี่อันคันมิเลียนแอร์เราถามแม่นบ่ยายรินก็สิเว้าได้อยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ถามพี่น้องอ่าเราเป็นคนที่มีอีโก้เติบอยู่ดอกค่ะ ค่ะเท่าที่ยายรินสัมผัสนะคะดังนั้นแล้ว เอฟ ซี หลายๆคนที่บอกให้ยายรินหาแฟนให้หรือว่าติดต่อให้ก็ลืมไปได้เด้อเรื่องนี้เด้อค่ะบัดนี้มาเคสที่สอง <coughs> ขออภัยค่ะมาเคสที่สอง โอ้ มาเคสที่สองก็คือชอบบี้เนาะค่ะพ่อใหญ่อ้วนที่ว่ายายรินเป็นมดแดงอ่าอ่าเฝ้าพวงบกม่วง <laughs> มาหกเจ็ดปี ผู้นี้เราหนาหักเรานิสัยดีนะคะอ่าถ้าถ้ายายรินสิหาให้ยายรินก็สิหาให้ น้องเจ้าของให้ให้หมู่เจ้าของที่รุ่นรุ่นเดียวกับยายรินนี่ค่ะ อ่าหรือว่า เอฟ ซี นะคะแต่ว่าผู้ชายคนนี้เราไปพัทยาบ่อยๆเราไปทุกปีแล้วเราก็มีธุรกิจอยู่พัทยานะคะแล้วยายรินก็เคย ช่วยเหลือเพิ่นในด้านเปิดธุรกิจ เมื่อหลายปีก่อน อ่าเบิ่งเว็บไซต์เบิ่งการแปลภาษาเพราะว่าลางเทื่อเราเราบ่เข้าใจภาษาไทยค่ะเราก็ถามยายรินว่าอันนี้นี่นี่นี่คือหยังซึ่งอ่าคือจุดนี้ล่ะที่เราเรามักยายรินคือแบบ เป็นได้ทั้งเพื่อนเป็นได้ทั้งคู่คิดค่ะ เอ่อ เราไปพัทยาบ่อยแล้วเราก็บอกยายรินว่าหมู่พวกที่เกษียณแล้วก็ไปมีผับมีบาร์เปิดธุรกิจอยู่พัทยาก็หลาย อันแล้วเมียผมเมียของหมู่ผมนี่ก็พยายามหาพี่หาน้องที่สิ เอามาให้ผมผมก็บ่เอาเดลินเออ คันบ่ได้เจ้าผมบ่เอาผู้อื่นเอ้า เจ้าก็เปิดใจกว้างๆเบิ่งได้แหมผู้หญิงเขาก็สิคือกันนั่นล่ะเจ้าสิมาหมกมุ่นหยังแต่กับข่อยแท้เออ เออข่อยยังบ่พร้อมที่สิมีผู้ใดเออแต่ว่าเราก็จีบอยู่จังซั่นล่ะพี่น้อง <laughs> ยายรินก็ก็บ่ได้ตกปากรับคำเด้เราเป็นผู้ชายที่อบอุ่นมากมากถ้าผู้ใดได้ผู้ชายคนนี้เป็นผัวนะคะจะโชคดีมากๆเราเป็นผู้ชายที่อบอุ่นนะคะค่ะลูกเต้าเราก็ใหญ่หมดแล้วเราอยู่โตคนเดียวค่ะเมียเราเล่นสู้พี่น้องคะเราก็เลี้ยงลูกเราสองคนจนใหญ่เราก็บ่มีผู้ใดอีกค่ะ เรานี่ล่ะได้นั่งไห้กับยายรินเพราะเรารู้ว่ายายรินฟ้องหย่ากับผัวเรื่องผัวมีชู้เรานั่งไห้เราพายายรินไปกินข้าวก็เลยได้คุยกันเราก็นั่งไห้อันนี้ก็พ้อกันโดยบังเอิญเด้พี่น้องพ้อผู้บ่าวนี่โดยบังเอิญนะคะไม่เลียนแอร์ยายรินกับพ่อโดยบังเอิญ พ่อใหญ่อ้วนนี่ยายรินกับพ่อโดยบังเอิญยายรินไปงานไทยเต้นเดาแงะเดาแงนอยู่หน้าห้านพุ่นเรายืนเบิ่งยายรินเรามักหลายเรามักตั้งแต่วินาทีนั้นเฝ้ามาจนหกเจ็ดปีเท่าเดี๋ยวนี้ค่ะ อันอันเราก็ว่าเราเป็นคนอันเลือกผู้หญิงอืมคันบ่ได้คือเจ้านี่ผมก็บ่อยากเอา ผมก็เป็นคนค่อนข้างที่สิสิเลือกหลายอยู่ระวังสิพี่น้อง บ้านในหมู่พวกที่อยู่พัทยาก็สิหาเมียให้ผมก็บ่เอาระวังสิพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี หลายๆคนที่ถามมาน่ะ อัน <laughs> ยายลินก็จักสิว่าจังใดแหมคันเล่าว่าเธอหาผู้ใดให้ฉันฉันก็สิเอาจังซี่น่ะยายลินก็ยังพ่อว่าสิพิจารณาอยู่เด้เพราะว่าเราสิเกษียณแล้วพี่น้องเราเราเป็นคนที่ไม่สูบบุหรี่นะคะดื่มเนี่ยเราก็ดื่มบ่หลายดอกพี่น้องเราเป็นคนระวังเจ้าของเราก็มีโรคประจำตัว อยู่นะคะหัวเข่าเราบ่ดีค่ะพี่น้องค่ะกะ ก็ให้กำลังใจเราไปในด้านนี้เนาะค่ะเนาะยายลินก็บอกให้ฟังแต่ว่าเรื่องความดีผู้ชายคนนี้เพิ่น เพิ่นดีเพิ่นเคยที่สิเปิดร้านนวดให้ยายลินเดตอนตอนยายลินอ่าหย่าผัวใหม่ๆแล้วย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ เราอยากเปิดร้านนวดให้ยายลินอ่าแต่ว่าเราสิเอาหลายกว่าแล้วให้ยายลินหน่อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหมยายลินก็บ่เอาแล้ว เพราะหยังว่าตินอนอันเปิดให้เฮาก็ได้นำ partner แม่นบ่ partnership แม่นบ่เออธุรกิจน่ะ ก็สินอนนำเฮากินนำเฮาเงินก็สิแม่นเฮาหาไหวยายลินบ่เอาแล้วเนาะอุ้ยบ่เอาละค่ะเออ คันว่าอัน <laughs> เครื่องต่อเครื่องก็ว่าไปแน่แม่นบ่พี่น้องอือบ่เอาแล้วค่ะ ก็นี่ล่ะคืออ่าพ่อใหญ่อ้วนนี่คันผู้ใดได้เล่าเล่าสิไปอยู่เมืองไทยเด้พี่น้องเรามีธุรกิจของเราที่เลี้ยงตัวเราได้แล้วก็เงินเกษียณของเรานะคะหน่อยหลายยายลินบ่รู้เด้เงินเกษียณเพิ่นน่ะเพราะว่ายายลินคุยกับฝรั่งยายลินบ่เคยรู้เรื่องเงินทองเขาเจ้าดอกเพราะยายลินบ่เคยถามมันเสียมารยาทนะคะแต่เพิ่นก็อยู่ได้นั่นล่ะ คิดว่าเราสิสิไปอยู่ทางพัทยาพุ่นล่ะทางอ่า หม่องหมู่พวกเราอยู่พุ่นล่ะแล้วคลิปก่อนๆพูนที่ยายลินเว้าเรื่องอันสิบ่พาแฟนไปอยู่พัทยายายลินกราบขอโทษเด้อคันคำเว้าคำใดของยายลินได้พลั้งออกไปยายลินบ่ได้ดูถูกเมืองพัทยาบ่ได้ดูถูกประเทศไทยนะคะยายลินฮักแผ่นดินเกิดเจ้าของเท่าชีวิตเจ้าของแต่การที่จะพาสามีผัวนี่ ไปอยู่เมืองท่องเที่ยวนี่เออสำหรับยายลินเองยายลินบ่มัก นะคะผู้ใดที่อยู่นั่นมาเป็นร้อยปีสองร้อยปีสามร้อยปีหรือว่าอีหยังก็สร้าง กะชินไผชินมันนะคะค่ะยายลินบ่ได้ดูถูกบ่ได้ดูถูกผู้หญิงนำกันแล้วก็บ่ได้ดูถูกพัทยาพร้อมบ่ว่าสิเป็นเมืองหม่องใดก็สร้าง คำว่าต้องการอยู่เงียบๆบ่มักอยู่ในความวุ่นวายอาจสิไปเยี่ยมยามถามข่าวบ้างบางครั้งได้อยู่แต่ยายลินเลือกที่สิบ่อยู่นั่นนะคะนั่นมันเป็นจุดประสงค์ของยายลินแต่ที่ยายลินบอกไปยายลินบ่ได้ดูถูกนะคะอยู่ไสก็ดีเบิดคันเฮาสิดีนั่นคันผัวสิดีอยู่ไสก็ดีคันมันสิบ่ดีมันสิเป็นตัวเฮนั่น เฮ้ยผ้ามันอยู่ไสมันก็เป็นคือเก่าอันนี้แม่นอยู่ค่ะยายลินยอมรับอืมอันนี้ก็เคลียร์กันเนาะค่ะเนาะยายลินขอโทษเด้อ แล้วบัดที่นี่เอาพ่อใหญ่อ้วนนี่เราก็สิไปอยู่เมืองไทยเด้พุ่นพัทยาพุ่นละมองเราสิไปบัดนี้คันเล่าว่าลินหาเมียให้ฉันแหน่เออยายลินก็สิพ่อเว้านำใดอยู่เด้เออเราบ่เว้าบัดนี้ผู้ชายเขาก็เขาก็หาเองได้นะแม่พี่น้องแล้วบัดนี้การหา หาผัวให้หมู่นี่ยายลินมีความผิดนะคะซุมื้อนี้ก็ยังผิดอยู่ยายลินเฮ็ดมาแล้วแล้วก็สิบ่เฮ็ดอีก เออหมู่ยายลินปัจจุบันอยู่กรุงเทพนะคะเราก็บ่เอาผัวใหม่เลยยายลินก็หาฝรั่งเฒ่าให้เรานี่ละเป็นจั่งใดอันซุ่มอยากได้ฝรั่งเฒ่าๆนั่นน่ะเออว่าแต่เขามีเงินยายลินล่ะผู้หนึ่งคิดแบบนั้นก็เลยติดต่อฝรั่งเฒ่าผู้นี้ให้หมู่เจ้าของอืมเพิ่นไปอยู่นำกันสิบปีพี่น้องเราบ่ได้อิหยังสิบปีน่ะมีแต่อันได้ดูแลฝรั่งแล้วฝรั่งเฒ่านี่ไปอยู่นำเล่าแต่ลูกชายเล่าน้อยๆพี่น้องค่ะแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะมันก็ต้องเบิ่งลูกเบิ่งเต้าแม่นบ่ฝรั่งนี่ไปอยู่นำเฮาผู้จังนึงเนี่ยความเป็นส่วนตัวคะนิ่งลูกเด้บ่อยากให้ลูกอยู่ในห้องนำอือเป็นบ้าซั่นบ่คุณเป็นใครมาจากไหนเข้ามาในชีวิตของเขาแต่คุณไม่ต้องการลูกเขาเนี่ยโอ้เตะถิ่มพี่น้องอย่าไปเอาลูกเฮาต้องมาก่อนภาษาผู้ชายเตะเอาใส่ก็ได้ตัวมาแล้วสิมามาคะนิ่งว่าลูกเธออยู่นำคนเฮาเขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเขามีลูกลูกเขายังอันส่วนปีกอยู่เสียให้เขาไปใส่แม่นบ่พี่น้องนี่คือความความรู้สึกผิดของยายลินนะคะเกือบสิบปีเพื่อนยายลินไม่ได้อะไรสักอย่างแถมเป็นหนี้พร้อมยายลินก็เลยบ่อยากหาผัวฝรั่งให้ผู้ใดแม้กระทั่งหลานในใส่เจ้าของมักให้หาเอามึงอยู่ภูเก็ตตัวธุรกิจมึงก็มีเออหาเอาให้มันถือใจเจ้าของผู้อื่นหาให้คันบ่ดีขึ้นมาก็สิมาว่าให้อีกเออเอ้ยป้าหน้าอาก็บ่เห็นเงินในถุงเขาก็คือฝรั่งเฒ่าผู้นี้ล่ะผู้ที่ยายลินหาให้หมู่นี่เราก็ว่าฉันมีเงินเกษียณเพียงพอที่จะอยู่เมืองไทยเธอมีเพื่อนไหมเออฉันอยากให้เธอหาเพื่อนเธอให้ฉันแต่ฉันไม่เอาผู้หญิงบาร์นะบ่ซั่นพี่น้องเอ้าผู้หญิงบาร์เขาก็บ่แม่นคนชั่วเด้ล่ะเอออย่ามาหาว่าต้องเอาจังสั้นเอาจังซี่เออหาเว้าบาดนี้สิตายพี่น้องบัดเฮาหาหมู่ให้เฮาไอ้ยายลินหาหมู่ยายลินให้แล้วเรียบร้อยบินไปอยู่นำหมู่เฮาอืมไปเซาคอนโดอยู่อืมไปซัวได้บาดนี้พูนไปติดผู้สาวบาร์อยู่พัทยาไปเลี้ยงไปเลี้ยงไปได้เมียอันแต่ว่าบ่ถิ่มหมู่ยายลินเด้ไปลับๆล่อๆเอาเงินหอบไปให้ผู้สาวบาผู้สาวบานี่ก็มีลูกน้อยอันนี้ยายลินบ่ได้ว่าผู้หญิงนำกันเด้ต่างคนต่างทำมาหากินต่างดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดแม่นบ่ผู้ใดให้เงินก็เอาล่ะผู้ใดมักก็เอาหั่นแหล้วแม่นบ่แต่ว่าพ่อใหญ่อันนี้เราเฮ็ดบ่ถูกอืมยายลินด่าเราตัวแล้วว่าคันเจ้าสิไปเอาผู้ใหม่ข่อยก็บ่ว่าดอกแต่ว่ากับหมู่ข่อยเจ้าเคลียร์กับเขาเรียบร้อยแล้วบ่เรามีหยังเราสิเว้ากับยายลินหมดเด้พอเราไว้ใจยายลินเรื่อง นอกในอีหยังเราว่าหมดเรื่องหลับเรื่องนอนเราว่าหมู่ยายลินนั่นบ่ให้ความสุขเราเออเฮาก็ถามหมู่เฮาแหละ อันเว้าให้กูฟังเบิ่งดูเป็นจั่งใด พี่น้องเอ้ยการที่สิหาผัวให้หมู่ให้พวกให้ผู้ใดก็แล้วแต่นี่คนกลางนี่มันลำบากใจแท้เดะ เฮาก็อยากให้หมู่เฮาได้ดีแม่นบ่พี่น้องว่าฝรั่งเขาก็อยากได้ดีเขาก็ไว้ใจเฮาหมู่เฮาเนี่ยมันดีอยู่แล้วเออเล่นก็บ่เล่นเหล้ายาก็บ่กินเป็นแม่บ้านแม่เฮือนเออไปเรียนเสริมสวยนางก็ส่งเจ้าของเรียนเพื่อที่สิมีรายได้มาเบิ่งฝรั่งเฒ่า ฝรั่งเฒ่าเราก็ให้อยู่เราจ่ายค่าคอนโดค่ากับข้าวให้เออ ด้วยความที่หมู่ยายลินเราก็เป็นคนง่ายๆพี่น้องอืมให้เท่าใดก็เอาเออเราเป็นคนบ่อีนั่งขังขอบอืมยายลินก็เลยหาให้ซั่นเด้บัดถ้าหาให้แล้วฝรั่งเฒ่าผู้นี้พัดบ่มักดีซั่นเด้บัดนี้เออ ลอยไปพัทยาตัวหมู่เฮาว่าฉันสิไปหาหมู่ฝรั่งเด้อไปมันบ่ไปซื่อๆแล้วไปติดผู้สาวอยู่พุ่น เออแต่ว่าบ่เลิกกับหมู่เฮาเงินบัดหอบไปให้ผู้สาวเบิด มันเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องก็สิบ่อยากหาอัน ผัวให้ผู้ใดนั่นเออ มันยามบ่ดีขึ้นมาเฮาก็ลิโตนหมู่พวกเฮาแต่ว่ายายลินโชคดีอยู่ที่หมู่ยายลินเข้าใจยายลินก็ขอโทษเลาว่าสิบปีเต็มๆหมู่เฮาบ่ได้อิหยังถ้าหมู่หมู่เฮาอะ ไปพบไปพ้อผู้ชายคนอื่นก็อาจสิมีอนาคตที่ดีกว่านี้ก็โดยความที่ว่าเอาฝรั่งเฒ่าเงินเกษียณนี่ล่ะ เออสิสามารถเลี้ยงดูปูเสือเฮาได้ให้สุขสบายกว่าที่เป็นอยู่เออแต่ที่ใดได้เอามาแล้วทุกหลายกว่าเก่าใส่สิมาซักผ้าใส่สิมาเฮ็ดกับข้าวให้กินใส่สิมาทำงานเลี้ยงปากตัวเองดีอยู่อย่างหนึ่งเขาจ่ายค่าคอนโดค่าห้องหมู่ยายลินบ่ได้จ่าย ถามเนี่ยก่อนที่คุณจะมาได้ฝรั่งเนี่ยหมู่ยายลินเราก็อยู่ได้กับลูกแล้วนั่นเราก็หาเงินจ่ายเอาเองแต่ว่าอยู่ห้องแคบๆอันมันมาได้ฝรั่งกับมาอยู่คอนโดห้องกว้างแน่ ก็ลำบากคือเก่า นี่คือเหตุผลที่ที่ยายลินบ่อยากหาผัวให้ผู้ใดเด้พี่น้องค่ะเว้าซะหมองแมนเนาะค่ะเนาะคันผู้ใดที่อยู่ พัทยาพัทยาอยู่ภูเก็ตอยู่ไสก็แล้วแต่แหล่งท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวเนาะค่ะเนาะก็ให้พิจารณาเอาค่ะฝรั่งส่วนใหญ่แล้วผู้เพิ่นอยากได้ลูกได้เมียเพิ่นก็เบนเข็มไปพุ่นล่ะพี่น้อง ฝรั่งเกษียณมีเงินก็ถมถืดนะคะแต่ว่าเพิ่นสิบอกเฮาหรือบ่อันนี้ก็อีกเรื่องนึงนะคะสำหรับผู้เพิ่นใจป้ำเพิ่นมีเปเพิ่นก็เปพี่น้องแต่ส่วนใหญ่แล้วฝรั่งมีแต่พอได้กินปากเขาเด้เจ้าอย่าไปนอนนำเพิ่นอันนี้เว้านะคะบ่ได้ดูถูกไผเด้นี่ คันผู้สาวอยากไปนอนนำเพิ่นกระจายสาเป็นคืนๆไปเพิ่นบ่รับเลี้ยงจังซี่หรือว่าเพิ่นรับเลี้ยง เพิ่นก็ต้องการผู้หญิงคนนั้นที่มีหลักแหล่งแล้วอย่างเช่นมีบ้านเรียบร้อยมีที่ดินเรียบร้อยเพราะว่าฝรั่งเฒ่าผู้นั้นนั่นบ่สามารถที่สิสร้าง ให้เธอได้ ฉันบ่สามารถที่สิ afford จ่ายหรือว่าเฮ็ดอันนั้นอันนี้ให้ผู้หญิงคนนี้ได้ แต่ว่าจ่ายค่าหลับนอนพาไปกินช้อปปิ้งพอให้ได้อยู่ เพราะว่าเงินเดือนละสามสี่หมื่นบาทไทยแล้วนี่ เขาอยู่พัทยาอยู่เมืองไทยเฮาเขาอยู่รอดพี่น้อง แต่ว่าโตผู้เดียวเด้แต่ว่าคันเขาได้เงินเกษียณเป็นเงินแสนบาทบ้านเฮานี่ โอเค เพิ่นก็สิให้เจ้าได้อยู่ อันนี้เว้าด้วยความสัตย์จริงเด้พี่น้อง ยายรินบ่ได้ดูถูกผู้ใดนะคะ คลิปนี้บ่ได้ดูถูกผู้ใดทั้งสิ้นนะคะ เว้าตามเนื้อผ้าแล้วก็ความเป็นจริง ฝรั่งเฒ่าฝรั่งเกษียณบ่ได้หมายความว่าสิมีเงินหมดซุคนเด้พี่น้องค่ะ ดังนั้นแล้วการที่สิหาผู้บ่าวให้ FC ให้พี่ให้น้อง ให้หมู่ให้พวกให้หลานเจ้าของยายรินลืมไปเลยค่ะยายรินยังมีความรู้สึกผิดกับหมู่เจ้าของอยู่เท่าเดี๋ยวนี้นะคะ เดี๋ยวยายรินก็สิมาเว้าเรื่องดีๆ ตอนต่อไปพี่ให้น้องฟังก็หวังว่าคลิปนี้ ทุกท่านจะรับชมจนฮอดหยุดสุดท้ายเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกๆการรับชมและติดตามเด้อค่ะเด้อดูแลสุขภาพด้วยนะคะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย